วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการใช้ตัว Bollinger Band แล้วก็ เค ซี นะ เพื่อเอ่อกรองว่าตอนนี้ราคาของสินทรัพย์นั้นๆเนี่ยเป็น sideways หรือเปล่านะ ซึ่งตัวหน้าเทรดอันนี้เป็นหน้าเทรดประจำของผมนะ ซึ่งผมจะเทรดใน Time Frame Day เป็นหลักนะ โดยถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักตัว บี บี กับ เค ซี นะ เบื้องต้นจริงๆ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดวิธีการคำนวณเบื้องต้นไว้ที่ใต้คลิปนี้นะ อย่างแรกเลยเรามากดกันที่ indicator นะ แล้วก็พิมพ์เป็น บี บี ก็ได้ ตัวนี้นะฮะ Bollinger Band นะฮะ แล้วก็ เค ซี ครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากได้มาแล้วนะ อันนี้พอดีผมปรับสีเพื่อให้ดูง่ายนะ คือตัว บี บี เนี่ย อันนี้ใช้ค่า default เลยนะ ตัว บี บี จะเป็นสีแดงนะฮะ ส่วนตัว เค ซี จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ คอนเซปต์ของ สอง ตัวนี้จริงๆ วิธีคำนวณจะคล้ายๆกันนะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างเลยเนี่ย คือตัว บี บี เนี่ย เราจะใช้เป็นตัว standard deviation นะ คือ เอส ดี การกระจายตัวนะ หมายความว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่ราคาผันผวนมากอะตัว บี บี ทั้งบนและล่างมันจะถูกกางออก ก็คือมีความผันผวนมากนะมีโอกาสที่จะเอ่อเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เป็นเทรนด์ได้นะ แล้วก็ส่วนตัว เค ซี นะฮะที่เป็นสีน้ำเงินนะคือมันจะใช้เป็นค่า เอ ที อาร์ แทนนะ ซึ่งค่า เอ ที อาร์ เนี่ยจะค่อนข้างนิ่งกว่า จะเห็นว่าค่า เอ ที อาร์ จะไม่ค่อยมีการกระชากกว้างมากนะฮะอ๋อ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงอะโดยปกตินะฮะ Bollinger Band นะถ้าใช้เพียวๆนะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่า เอ่อ ตัว band บน band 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 บนกับ band ล่างนะคือ สอง เอส ดี นะ หมายความว่าราคาปกติจะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้นะ โอกาสที่จะเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็จะมีเทคนิคบางเทคนิคนะที่จะบอกว่า ถ้าเกิดราคาเคลื่อนที่มาที่ band บน หมายความว่าโอกาสน้อยมากๆ หรือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเด้งเข้ามาหาค่า mean หรือว่า band ล่างอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแนะนำให้ short ตรง band บน แล้วก็มา เอ้ย ให้ sell ที่ band บน แล้วก็ถ้าเกิดมันมาอยู่ข้างล่างเงี้ย ก็ให้ buy ที่ band ล่าง ซึ่งคอนเซปต์นี้จริงๆ อาจจะเหมาะในช่วงตลาด sideways นะ ส่วน time frame และสินทรัพย์ไหนเนี่ย อันนี้ผมเอ่ออาจจะต้องลองไป research กันเพิ่มเติมดูนะ ส่วนตัวผมเคยลองใช้เทคนิคนี้ในช่วงพวก time frame ที่เล็กหน่อยในช่วงตลาด sideways ก็อาจจะพอทำกำไรได้นะ แต่เทคนิคนี้ที่ผมจะนำมาใช้เนี่ย ผมจะใช้ในการกรอง sideways เป็นหลักนั้นหมายความว่าคอนเซปต์ของผมนะฮะก็คือ เมื่อตัว Bollinger Band นะฮะเข้า band บนหรือว่า band ล่างนะน้อยกว่าตัว เค ซี band บนหรือว่า band ล่างนะผมจะถือว่าช่วงนั้นนะฮะตลาดมัน sideways นะซึ่งจะทำให้ตัวแท่งเทียนของผมเนี่ยเป็นสีขาวนะ แล้วกรณีที่ตลาดเป็นเทรนด์ขึ้นมานะ ก็จะให้กราฟแท่งเทียนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทนนะ ซึ่งจะไม่ใช่สีขาวนะ ก็จะมีตั้งแต่สีแดงคือเป็นเทรนด์ขาลงนะ สีเหลืองคือระวังกลับตัวนะ สีแดงอันนี้ก็ขาลงเหมือนเดิมนะ อันนี้คือช่วงเป็นเทรนด์นะ จะเห็นว่า Bollinger Band เอ่อบนและล่างนะมีค่ามากกว่า เค ซี นะ ส่วนในช่วงที่เป็น sideway นะ คือตัว Bollinger Band เนี่ยมันจะมุดเข้าไปอยู่ใน เค ซี นะ อันนี้ก็จะเป็น sideways นะ แล้วเมื่อตลาดจะเริ่มกลับมาเป็นเทรนนะ ก็คือเมื่อตัว Bollinger Band บนหรือล่างนะ มีค่ามากกว่า เค ซี นะ ตัวกราฟจะค่อยๆเริ่มเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีขาวนะ เทคนิคนี้ก็สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะ ส่วนตัวเทรนที่ให้เป็นสีเขียวหรือแดงนะ อันนี้จริงๆผมก็ใช้เป็นเส้น เอ็ม เอ นะ บางท่านอาจจะใช้เป็น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ก็ได้นะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากที่จะเขียน indicator เองนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ทีมงานผมอีกท่านหนึ่งนะกำลังจะเริ่มทยอยสอนเขียน pine script แบบให้ง่ายๆนะ สามารถติดตามไว้ในเพจติดตามได้ที่ playlist pine script นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ตัวลิงก์ให้ด้านใต้คลิปนี้ด้วยก็ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเริ่มเขียน pine script ได้แล้วฮะ จริงๆเราสามารถสร้างเป็น condition ซื้อขายเพื่อ backtest คร่าวๆบนนี้ได้นะ ซึ่งอาจจะเจอกันใน part ต่อๆไปของ pine script นะครับ แล้วก็ช่องเราตอนนี้กำลังทำ community ใน Discord นะฮะ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะ ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากแชร์เทคนิคก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่ามาพูดคุยกันใน Discord ได้นะฮะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเทรดเดอร์ท่านไหนที่กำลังศึกษาตัวกลยุทธ์นะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ